สวัสดีครับทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูจุดข้อสำคัญของเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นเหรียญที่กระแสแรงมากๆนะครับราคาพุ่งนะฮะตอนนี้ไปแตะ 300,000 แล้วนะครับว่ากันว่าถ้าใครครอบครองอยู่นะครับอนาคตอาจจะไปแตะหลักล้านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับขอแนะนำทุกท่านฟังรายละเอียดดีๆนะครับว่านะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นั้นเป็นอย่างไรแบบไหนนะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะครับใครที่มีเหรียญ นะครับที่เป็นเหรียญ1 บาทปี 2533 นะครับปี 2533 เนี่ยนะครับมีแบบที่ขายได้ด้วยนะครับถ้าไม่ผ่านงานใช้แบบนี้ก็500 บาทนะครับถ้านะครับขอไปครับถ้าผ่านงานใช้แบบนี้500นะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านงานใช้คมๆเนี่ย 1,000 บาทต่อเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆครับปี 2533 นี่นะครับต้องบอกว่านี่ครับที่มีราคาจริงๆเนี่ย นะครับที่มีราคาสูงถึงหลักแสนเนี่ยคือเหรียญ10 บาทนะครับจะเป็น5 บาท25 สตางค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของเหรียญ ร.9 นี่ครับที่เป็นปี 33 ที่ขายได้ราคาสูงคือเหรียญ10 บาทครับแต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญ1 บาทเหรียญนี้ครับใครที่มีเหรียญปี 2533 อยู่ในมือครับเพื่อนๆกด9รัวๆมาบอก Siam Channel หน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณที่กด9มาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับจุดข้อสำคัญของเหรียญที่เป็นเหรียญ1 บาทปี 2533 ที่ขายได้นะครับต้องบอกว่าที่ขายได้นะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาหาง่ายเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับยกเว้นปี 2529 เท่านั้นถ้าเป็นปี 29 เนี่ยมีราคารับซื้ออย่างแน่นอนนะครับแต่เหรียญนี้ทำไมถึงขายได้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆลองสังเกตเหรียญที่อยู่ในมือของท่านครับให้สังเกตตามที่ Siam Channel บอกนะครับนี่ฮะให้ท่านสังเกตแบบนี้ครับเพื่อนๆแค่จับเหรียญหมุนแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วว่ามีราคาหรือเปล่าดีครับถ้าปรากฏว่าเหรียญของท่านนี่นะครับด้านหลังก้อยนี่นะฮะหันขึ้นนะครับแล้วปรากฏว่าด้านหน้านะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ขายได้เลยนะครับ Siam Channel ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้ผ่านงานใช้แบบนี้ซื้อเหรียญละ500นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านงานใช้ซะเลยเนี่ยนะครับเอาไปเลย 1,000 บาทครับเพื่อนๆนะครับเหรียญแบบนี้นะครับหามาขายได้ปี 2533 นั่นเองครับและก็ข้อมูลของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ10 บาทนิดนึงฮะสำหรับนักสะสมที่ส่งเหรียญปี 2555 เข้ามาจำนวนมากเลยต้องบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆให้ความสนใจมากเลยปี 2555 เนี่ยทำไมถึงมีราคาเพื่อนๆรู้ไหมครับให้ท่านลองสังเกตดูเหรียญของท่านด้านหน้านะครับจะมีเรียกว่าเนื้อนิกเกิลเนี่ยเข้ามาในเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ขายได้เลยนะครับเพื่อนๆประเมินราคาได้เลยข้างหลังเป็นแบบไหนขออนุญาตนะครับนี่ครับเพื่อนๆนะครับถ้าเหรียญของท่านเนี่ยนะฮะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะที่กินเป็นขนาดวงกว้างขนาดนี้นะครับมาถึงเลขตอง5เลยเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับถึงขายได้ด้านหน้าเป็นเนื้อนิกเกิลด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับรูปแบบนี้มีราคารับซื้อนะครับและก็ในเรื่องของเหรียญนะฮะใครที่มีเหรียญนี้ครับเพื่อนๆครับ เหรียญ5บาทสยามิน นะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเหรียญสมัย เมื่อครั้งนะครับหลายปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนบอกว่าผ่านหูผ่านตาเลยแหละนะครับเหรียญนี้นะครับผ่านหูผ่านตามาเยอะเลยนะครับเนี่ยฮะนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับในเรื่องของเหรียญ5บาทนะครับสยามินนะครับเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับเหรียญ5บาทคอเฟืองจะเป็นแบบนี้รุ่นนี้เลยนะครับที่มีคำว่า กองกระสาบแล้วก็กรมธนารักษ์อย่างเงี้ยฮะ นะฮะของแท้จะมีตัวหนังสือบอกนะฮะจะมีนะครับข้อความบอกนะฮะอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าเหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆครับรู้ไหมครับว่าเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่นักสะสมเนี่ยเขาตามหากัน แต่ว่าเขามีจุดให้สังเกตนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยผ่านหูผ่านตาและก็ยังมีครอบครองอยู่จำนวนมากในเรื่องของเหรียญนะฮะที่เป็นครุฑเฉียงที่เขาเรียกกันเป็นเหรียญ5บาทเขียนคำว่าประเทศไทยเห็นไหมครับ มีคำว่า5บาทนะครับมีคำว่าประเทศไทยเหรียญนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า เจอกันอยู่ง่ายๆนะครับในกลุ่มนักสะสมก็มีผมเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านก็มีใช่ไหมครับถ้าใช่กด9บอกผมหน่อยครับถ้าใช่กด9บอกผมหน่อยครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมีอยู่2 พ.ศ. ด้วยกัน คือนะครับ2520ครับเหรียญแรกแล้วก็เหรียญที่2นี่2522ครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่านักสะสมเขาหาเหรียญอะไรกัน นะครับนี่จะว่ามีอีกหนึ่งพ.ศ. ครับที่หายากที่สุดในเหรียญครุฑเฉียงแบบนี้เพื่อนๆครับ แต่ก่อนเนี่ยนะฮะเมื่อครั้งสมัยเป็นเด็กเนี่ยก็เคยผ่านหูผ่านตาอยู่นะครับไม่เชื่อว่าวันนี้จะมีราคาขนาดนี้คือนะครับถ้าท่านมีนะครับเหรียญครุฑเฉียงแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูพศสักนิดนึงนะครับดูง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเหรียญของท่านเขียนคำว่าพศ 2524 ครับ ไม่ใช่20ไม่ใช่22แต่เป็นเลข4โอ้โหแจ็คพอตเลยนะครับถ้าใครพบเจอนะครับเหรียญครุฑเฉียงแบบนี้ในปีพศ 2524 ครับยินดีประเมินราคาหลักแสนนะครับยินดีประเมินราคาหลักแสนนะครับเพื่อนๆนะครับว่ากันว่านะครับในอนาคตเนี่ยนะฮะอาจจะไปแตะหลักล้านเลยก็เนื่องจากว่าปี 2524 เนี่ยนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับในกลุ่มนักสะสมระดับปรมาจารย์นี่เขาว่ากันว่าเป็นเหรียญทดลองหรือว่าเหรียญตัวอย่างแต่ไม่ทราบจำนวนการผลิตว่าออกมากี่เหรียญกันแน่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกงี้นะครับเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเมื่อ20 กว่าปีเนี่ย นะครับเหรียญเนี่ยยังไม่มีราคาสูงหรือยังไม่มีราคาเลย ยังไม่มีการเล่นหากันแรงขนาดนี้นะครับจึงไม่มีใครสนใจที่จะเก็บครับแต่วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอ 2524 นะครับอย่าลืมนะครับครุฑเฉียงแบบนี้ 2524 นะครับส่งมาประเมินราคาได้เลยครับนะฮะเรายินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอเหรียญแบบนี้ก็ขายได้นะครับเป็นเหรียญนะฮะที่เป็นปี 2520 แบบนี้ขายได้นะครับขายได้ราคาสูงนะหลักพันนะครับดูง่ายๆครับสังเกตง่ายๆเนี่ย แค่หมุนกลับมาแล้วปรากฏว่าหน้ากับหลังหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ นะครับเหรียญนี้ก็จะมีราคาหลักพันเลย ถ้าใครพบเจอก็ลองหมุนดูนะครับหมุนดูนะฮะหมุนดูแบบนี้ถ้าใหม่ๆคมๆแบบนี้ 3,000 นะฮะนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ในราคาหลักพันนะครับแบบนี้นะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่จะเป็นแบบนี้และก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำ เพื่อนๆนักสะสมสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่านี่ครับเหรียญเนี่ยนะครับเป็นกระแสแรงเนี่ยก็ขายได้จริงด้วยนะครับที่สำคัญก็คือจะมีคนหัวใส มีการดัดแปลงเหรียญด้วยนะครับเราพบเจอแล้วมีเพื่อนๆถ่ายภาพส่งเข้ามาผมจะอธิบายเพื่อเติมความรู้นิดหนึ่งนะครับสำหรับนักสะสมนะฮะที่ยังไม่มีความรู้ครับ เขาจะนำเหรียญปีนี้ฮะ นะครับปีนี้เนี่ยดัดแปลงเป็นปี 24 ได้ ลักษณะการดัดแปลงนี่เป็นอย่างไรเดี๋ยว Siam Channel จะอธิบายให้ฟัง นะครับแต่อธิบายให้ฟังได้นะครับห้ามทำเด็ดขาดนะครับนี่จะว่าเหรียญถ้ามีการดัดแปลงเนี่ยผิดกฎหมายนะครับอย่าลืมนะครับผิดกฎหมายผิดอาญาแผ่นดินนะครับไม่แนะนำและ Siam Channel ก็ดูออกว่าคุณทำหรือไม่ทำคุณไม่มีสิทธิ์ขายให้ผมได้อย่างแน่นอนนะครับมาดูนะครับในส่วนของการจัดทำที่ผมพบเจอในการส่งมานะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ไปแคปหน้าจอเขามาแล้วส่งมาให้ผมดูแล้วผมบอกว่าเป็นปี 2520 เขาดัดแปลงอย่างไรเดี๋ยวผมจะแนะนำครับ นะฮะเดี๋ยวขึ้น QR code ให้นะฮะช่องทางติดต่อดูให้จบคลิปก็พอ นะฮะการดัดแปลงเนี่ยมันทำไม่ยากนะครับเหรียญนี้แต่ถ้าใครไม่คมเนี่ยก็จะดูไม่ออกเขาทำอย่างไรง่ายๆครับ เขาจะทำแบบนี้ครับ ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงฝั่งนี้ออกแล้ว จะตัดออกเป็นเฉียงแบบนี้ ก็จะปลายเหมือนเลข4แล้วครับแล้วก็ตัดจุดนี้ออกฮะ ตัดให้เป็นแบบเหมือนคล้ายๆตัว L อะฮะ แล้วเพิ่มจุดตรงนี้นิดนึง ก็คือเอาบัจจีฮะจุดเข้าไป เอาบัจจีจุดเข้าไปก็จะเป็นเหมือนหัวเลข4ทันทีครับ นะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบนี้ไม่ต้องส่งมาหา Siam Channel ให้เสียเวลาครับเพราะ Siam Channel นั้นมีปรมาจารย์และก็มีผู้ที่มีประสบการณ์สูงอยู่กับเราและผมเองก็ดูออกครับเพราะฉะนั้นนะครับขอแนะนำเพื่อนๆอย่าดัดแปลงเหรียญนะครับเพื่อนๆถ้าท่านเจอจริงๆนะครับในเรื่องของปี 2524 นะครับเหรียญครุฑเฉียงแบบนี้เราซื้อจริงประเมินราคาให้แน่นอนหลักแสนแน่นอนครับสภาพสวยๆสามารถส่งมาประเมินราคาได้ที่นี่เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทาง3 Line ID นะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ2 Line แอดด้านล่างตอบสดคุยสดนะครับกับ Siam Channel ก็คือสยาม F4 แล้วก็ QR Code ยิงสดเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งมาแล้วนี่ครับ Siam Channel นะครับถ้าอ่านแล้วไม่ได้มีการประเมินนั้นคือของท่านไม่มีราคาหรือไม่ได้ตรงที่เรารับซื้อนั่นเองนะครับถ้าเกิดของเพื่อนๆมีราคาเวลาผมอ่านแล้วจะประเมินราคาทันทีครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของพระนี่ขอแนะนำนิดนึงขอใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะไม่ใช่เซียนพระนะครับแต่เป็นคนชอบพระนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราดีครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในการอัปเดตการรับซื้อจาก Siam Channel และข่าวสารรวดเร็วทันใจจาก Siam Channel อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อหรือค้าขายกับ Siam Channel นะครับจะซื้อก็ได้จะขายแล้วก็รับซื้อนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้หน้าช่องของเรานะครับที่เขียนคำว่าสมัครกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียดนิดเดียว2ขั้นตอนเป็นสมาชิกได้เลยครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ